นซิกแซกนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเป็น รูปสัญลักษณ์ซิกแซกนะครับ เขาทำไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ เป็นบริเวณของบ้านหลักหินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทางซิกแซกแบบนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่บ้านหลักหินใหม่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาดูเส้นทางซิกแซกนะครับ หรือว่าถนนที่มีลาย ซิกแซกนะครับ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ยังมีลายซิกแซกอยู่หรือไม่นะครับ มีอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับยังมีซิกแซกอยู่นะครับ ยังมีรอยขีดซิกแซกไว้อยู่นะครับ ทางกรมทางหลวงบอกว่าเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ที่ทำรูปซิกแซกแบบนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำเพื่ออะไรนะครับ ทางกรมทางหลวงบอกแล้วนะครับว่าเป็นการ ป้องกันอุบัติเหตุได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่บ้านหลักหินใหม่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ